ชีวิตป่า ตอน สุกกับเสา คู่หูบ้านป่า สุกและเสา คู่หูคู่เกลอ ทั้งคู่ อายุเท่ากันประมาณสามสิบเศษๆ ทั้งคู่ยังไม่มีเมีย อาศัยอยู่กับพ่อแม่ เนื่องจากทั้งสองเป็นคนพิเศษ ไม่เต็มร้อยนั่นเอง ถ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคงจะมีสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์และค่อนข้างจะขี้อาย พอมีสาวๆทัก ก็แทบจะอายม้วน ทำอะไรไม่ถูก พอใกล้พงใกล้ป่า ก็แทบจะมุดเข้าพงเข้ารกไป เพราะความเขิน เป็นสาเหตุหนึ่งที่ยังไม่มีครอบครัว เนื่องเพราะเป็นคนพิเศษ ก็เลยมีแนวคิดที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น อย่างเช่นวันหนึ่ง สุขเดินผ่านกลางหมู่บ้านมา ก็มีคนทัก ไปไหนสุข เฮาจะไปหาไอ้เสา จะไปบอกให้มันมาเยี่ยมเฮา เฮาบ่สบาย สุขและเสาบ้านอยู่ห่างกันมาก หัวบ้านกับท้ายบ้านเลยทีเดียว คนปกติคงไม่มีใครทำกัน คนป่วยเดินไปบอกให้คนที่ไม่ป่วยที่บ้านให้มาเยี่ยมตัวเอง ด้วยความเป็นคู่หู ทั้งคู่จึงมักไปไหนด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะไปรับจ้างหรือไปหากิน อาชีพหลักก็คือรับจ้างถางสวน มีอยู่วันหนึ่ง สองเกลอชวนกันไปขุดตุ่นที่เห็นไว้หลายวันก่อน ตอนไปรับจ้างถางสวน ทั้งสองออกบ้านแต่เช้า พอมาถึงกลางทาง สุขเกิดปวดท้องอย่างมาก จวนเจียนจะทนไม่ไหว จะต้องปลดทุกข์อย่างเร่งด่วน จะไปไหนไกลก็ไม่ทันการแล้ว ข้าศึกโจมตีอย่างหนัก สุขจึงแวะเข้าริมทาง ไม่ทันได้ไปไหนไกล จึงนั่งปลดทุกข์ข้างๆทางเดิน พร้อมกับบอกกับเสาว่า ถ้ามีคนมาบอกกำ หาจะขี้นี่ พอสุขกำลังนั่งปลดทุกข์เพลินๆ ก็มีคนเดินมาตามทางเป็นกลุ่ม เสาก็บอกจริงๆ แต่ไม่ได้บอกสุข เสากลับตะโกนบอกคนที่เดินมาว่า สุขขี้นี่เด้อ ความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนของเสา ทำเอาสุขอาย แทบจะแทรกแผ่นดินหนี แต่ขยับหลบให้พ้นจากสายตาคนที่เดินมาก็ไม่ทันแล้ว ยิ่งตอนเช้าเป็นเวลาไปไร่ไปสวน คนก็กำลังออกงานกัน มีคนผ่านมาหลายกลุ่ม เสาก็บอกเขาไปเสียหมด ทำเอาสุขต้องอายแล้วอายอีก กว่าจะเสร็จธุระ แม้จะทำให้ได้อายเป็นอย่างมาก แต่สุขก็ไม่เคยโกรธให้เสาเลย ทั้งคู่แทบจะไม่เคยผิดใจกัน ไปไหนไปด้วยกันอยู่ตลอด พอสองเกลอไปถึง บริเวณที่เห็นขุยตุน ก็เริ่มลงมือขุด เสาเคยขุดกับพ่อและพี่ชายของเสามาหลายครั้งแล้ว พอจะรู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่สุขไม่เคยขุดเลย เพิ่งจะชวนกันขุดเป็นครั้งแรกของสองเกลอ พอเสาขุดไปเจอมุ้ง หรือรังตุ่นจะมีกิ่งไม้ใบหญ้า และก็จะมีของกิน เช่น หัวมันรากไม้ต่างๆ จะดูว่ามีตัวอยู่หรือไม่ ก็จะดูจากรอยกินรากไม้หัวมัน ถ้ามีรอยแทะใหม่ๆ จะมีตัวอยู่อย่างแน่นอน ถ้าเจอมุ้งก็จะเจอรูดิก หรือรูดิ่งอยู่ใกล้ๆรูมุ้ง หรืออาจทำต่อรูมุ้งไปเลย รูดิกเป็นรูสำหรับหลบภัย บางตัวก็ตื้น บางตัวก็ลึกมาก พอเสาขุดเจอรูดิก ดูท่าทางคงจะลึกมาก เสาจึงเสนอแนวคิดว่านำน้ำมากรอกรูตุ่น ให้น้ำท่วมรู ตุ่นจะสำลักน้ำและออกมา สุขก็ตกลงตามเพื่อนว่า สองเกลอลงไปเอาน้ำ จากบนเขาที่ขุดตุ่น ลงไปหาห้วย ก็ไกลเอาเรื่องอยู่ รอบแรก เอาน้ำมาคนละสองกระบอก กว่าจะขึ้นมาถึง ทำเอาเหงื่อตก พอกรอกน้ำลงรูตุ่นทั้งหมด สองเกลอ ก็นั่งลุ้นรอตุ่นออกมา ไม่นาน ตุ่นก็โผล่ออกมา สุขตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยทำมาก่อน จะจับก็ไม่จับ จะเอาไม้ตีก็ไม่ตี ทำท่าเก้เก้กังกังเพราะความไม่เคย และตื่นเต้น เอาไม้แหย่ถูกหัว ทำเอาตุ่นที่โผล่หัวออกมา กลับเข้ารูไป เพราะน้ำซึมหายไปเร็วมาก ทำให้ตุ่นกลับเข้ารูไปได้อีก เสาจึงให้สุขเฝ้าอยู่ปากรู ตัวเองจะลงไปเอาน้ำ แล้วพูดกับเสาว่า เดี๋ยวถ้ามันจะออกมาอีกรอบ ไม่ต้องมายุ่งนะ เดี๋ยวตูจะจัดการเอง ว่าแล้ว เสาก็ลงไปเอาน้ำมากรอกรูตุ่น สองสามรอบ เดินขึ้นเขาลงเขาหลายรอบ จนเหงื่อท่วมตัว ตุ่นก็ยังไม่ออกมา มันไม่ออกมา หรือว่ามันตายอยู่ในรูนี่แล้วล่ะ เสาบ่นดังๆกับเพื่อนเกลอ มันยังไม่ตาย สุกว่า มันออกไปทางนู้นแล้วเมื่อกี้อะ อ้าว แล้วมึงทำไมไม่จับ ก็มึงบอกว่ามันออกมาเมื่อไหร่นะ ไม่ต้องมายุ่ง เมื่อกี้ก็เลยดูมันอ้อมดอยไปนู่นแล้ว โน่นโน่น มันออกไปโน่นแล้ว ทำไมมึงไม่บอกกูล่ะ กูไปเอาน้ำมาหลายรอบ ก็นึกว่ามันมีหลายตัว ดูมีหลายขุย บ้าเอ้ย ตุนนะ ไม่ใช่จี้กุง จะมีขุยละตัว ไม่เป็นอย่างที่คิดเลย เสาบ่นอย่างอารมณ์เสีย แล้วสองเกลอก็แห้วจากตุน ไม่ได้กิน เพราะสื่อสารกันไม่เข้าใจ อยู่ต่อมาอีกไม่นาน สองเกลอก็ไปเจอต้นมะเดื่อ ลูกกำลังสุกในป่าใกล้ๆหมู่บ้าน สองสหายจึงชวนกันไปทำซุ้มเฝ้าต้นมะเดื่อ เพื่อจะยิงอีเห็น ทั้งสองถึงจะไม่เต็มร้อย แต่ก็ยิงปืนเป็น เพราะยิงของพ่ออยู่บ่อยๆ พอจะไว้ใจให้ถือปืนไปหากินได้ ต่างคนต่างยืมปืนของพ่อไป เย็นนั้น สองเกลอไปถึงต้นมะเดื่อ ซึ่งอยู่ข้างฝั่งของห้วยแห้ง สองฝั่งห้วยชันพอประมาณ สองหนุ่มเลือกที่จะทำซุ้มอีกฝั่งด้านตรงข้ามกับต้นมะเดื่อ ขุดแท่นนั่ง ทำซุ้มบังไพรอย่างดิบดี แล้วก็นั่งอยู่ด้วยกัน ซุ้มเดียวสองคน พอเริ่มจะดึกอากาศเริ่มหนาว ในป่าในเขาก็จะหนาวเป็นพิเศษ ยิ่งในหน้าหนาวแบบนี้ สุขทนหนาวไม่ไหว จึงล้วงกระสอบป่านที่เตรียมไปด้วยออกมาจากย่าม แล้วเอาตัวเข้าไปนั่งอยู่ในกระสอบ ทำให้อุ่นขึ้นเป็นอย่างมาก พออุ่นขึ้นก็ชักง่วงนอน ปากกระสอบที่คุมไหล่ ก็มักจะหลุดลุ่ยลงอยู่เรื่อยๆ ทำให้ต้องดึงขึ้นบ่อยๆ สุขง่วงก็ง่วง หนาวก็หนาว จึงบอกเสาว่า มัดปากกระสอบให้กูด้วย กูเย็นหู เสาก็มัดปากกระสอบให้เพื่อน ตามคำขออย่างดี เอาซะแน่นเลย สุขอยู่ในกระสอบอุ่นสบาย เลยนั่งกอดเข่าเคลิ้มหลับไป นั่งไปได้อีกไม่นาน อีเห็นก็เข้ามากินมะเดื่อ เสาส่องไฟเจออีเห็นก็เรียกเพื่อน เร็วๆสุ เห็นเห็น เรียกแล้ว เสาซัดตุ่มออกไป เสียงก้องห้วย สุขนั่งเคลิ้มหลับ ลืมไปว่าตัวเองอยู่ในกระสอบ รีบลุกขึ้นจะรีบส่องยิงอีเห็น พอลุกขึ้นในกระสอบก็หน้าขมำ เหมือนหน้าชนบางไพรซุ้ม กลิ้งลงห้วยแห้งไป ทั้งที่อยู่ในกระสอบ ทำเอาอีเห็นที่เสายิงไม่โดน ตกใจเสียงกลิ้ง เสียงตะโกนให้ช่วยของสุข หนีทำไมไอ้เสา แกะปากกระสอบให้ด้วย กูออกไม่ได้ สองเกลอคู่หูคู่หา ก็แห้วไปอีกครั้ง ไว้มีเรื่องราวใหม่ๆ ของคู่หูบ้านป่า จะนำมาเล่าใหม่ครับ ขออภัยที่บางคำต้องใช้ภาษาและสำเนียงท้องถิ่นในการเขียนเล่า ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามอ่าน และเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอนสุกกับเสา คู่หูบ้านป่า ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ